สวัสดีครับ พบกับครูเกียร์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็พบกับครูเกียร์ในเรื่องของส่วนประกอบอักษรจีนนะครับ ส่วนประกอบอักษรจีนนะครับ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเพี้ยนผางนะครับ เมื่อเราแยกอักษรที่มีส่วนประกอบที่เหมือนกันนะครับ โดยอักษรส่วนประกอบที่เหมือนกันเนี่ยเราจะเรียกมันว่าหมวดนำหรือว่าปู้โสนั่นเองนะครับ โดยปู้โสหรือหมวดนำเนี่ยครับจะช่วยให้นักเรียนนะครับสามารถจำความหมายหรือตัวอักษรจีนได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ข้อดีของการจดจำส่วนประกอบอักษรจีนนะครับ จะทำให้นักเรียนเนี่ยพอเจออักษรจีนใหม่ๆนะครับที่มีส่วนประกอบอักษรจีนเหมือนกันเนี่ยจะทำให้เราเรียนอักษรจีนใหม่ๆได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ สามารถเดาความหมายของอักษรจีนนั้นได้อีกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่างของส่วนประกอบอักษรจีนนะครับครูยกตัวอย่างมาดังนี้ครับ ต้านเหลินผางนะครับ เป็นส่วนประกอบอักษรจีนเกี่ยวกับคนนะครับ ยกตัวอย่างตัวอักษรเช่นคำว่าหนี ทา เมินส่วนประกอบที่สองนะครับหนีจื้อผางนะครับ มีความหมายเกี่ยวกับผู้หญิงครับ เช่น เหา มา ทา ส่วนประกอบต่อไปนะครับ เราเรียกกันว่าโขจื้อผางนะครับ มีความหมายเกี่ยวกับปากนั่นเองนะครับ เช่นคำว่า มะ ชื่อ เน เป็นต้น นะครับ ส่วนประกอบอีกตัวหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าช่วงเหลินผางนะครับ มีความหมายเกี่ยวกับก้าวเดินผ่านนะครับ ยกตัวอย่างตัวอักษรเช่น เหิน สิง หว่าง เป็นต้น นะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาลองฝึกกันนะครับ เกี่ยวกับส่วนประกอบอักษรจีนนะครับ จากส่วนประกอบที่กำหนดขึ้นมานะครับ เช่น ตั้นเหลินผาง หนี โขจื้อผาง มะ หนีจื้อผาง มา ช่วงเหลินผาง เหิน ต่อไปนะครับก็ขอให้น้องๆลองหาตัวอักษรจีนนะครับ ที่มีส่วนประกอบอักษรจีนที่กำหนดให้นะครับ มาเติมในส่วนที่ยังว่างอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับน้องๆท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับการฝึกทักษะในเรื่องของส่วนประกอบอักษรจีนนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ